สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นไส้กรอกอีสานครับพี่น้อง กับน้ำจิ้มรสเด็ดผักกับผักแกล้มหลายอย่างนะครับเอ้าบอกว่าหลายอย่างครับพี่น้องยัดจังได๋ครับมาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมาแซ่บบ่าวต้อมกันครับ มื้อนี้มากินอยู่สวนยายน้องเขาครับพี่น้อง อู้ทานตะวันแบบสวยครับสวนทานตะวันของ สวนยายน้องข้าวหอมครับมามามาครับมาแซ่บๆบ่าวต้อม อ๊าด ไส้กรอกอีสานพี่น้อง อื้อหือ อืม อืม นี่ขิงใหญ่พี่น้อง เอาของทำแม่เพิ่นมา กับกระชาย โอ้กระชายงามคัก เอามากินแกล้มพี่น้อง มันเข้ากันบ่ อืม มันบรรยากาศก็ร่มๆพี่น้อง อื้อหือ กินยามใดก็แซ่บยามพี่น้อง อืม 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 กระชายพี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูเนี่ย ไส้กรอกอีสาน จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง แกล้มกับผักสดๆ เข้ากันคักขนาดครับ ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมามจะได้กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ